พี่หมีรีวิว Joker Folie à Deux ตัวตลกที่พยายาม musical สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึง Joker Folie à Deux นะครับหรือว่า Joker ภาค สอง นั่นเองนะฮะเป็นภาคต่อที่หลายคนตั้งตารอคอยนะครับแล้วก็ต่างมีคำถามว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะหลังจากที่ภาคแรกเนี่ยทำเงินแบบถล่มทลายนะครับกลายเป็นหนังเรท อาร์ ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลนะครับก่อนจะมี Deadpool and Wolverine เนี่ยมาชิงแชมป์ขึ้นไปแทนนะฮะก็ไม่น่าแปลกใจนะครับว่าภาคนี้คนตั้งความหวังไว้สูงเลยนะครับแต่ว่าโทษทีเถอะคุณก็จะได้เจอการผสมผสานที่มันไม่ค่อยจะไปทางไหนเลยสักทางครับจะ musical ก็ไม่ใช่จะดราม่าก็ไม่สุดเอาเป็นว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะน่าผิดหวังแล้วกันนะครับ
Well, he's not.
เรื่องราวของ Joker Folie à Deux นะครับเล่าเรื่องต่อจากภาคแรกนะครับเมื่ออาร์เธอร์เฟกถูกจับเข้าโรงพยาบาลจิตเวชอาคัมในฐานะฆาตกรที่สังหารพิธีกรรายการทีวีอย่างมารีแฟรงคลินนะครับออกอากาศสดๆไปเลยและกลายเป็นว่าตัวละครอย่างเขาเนี่ยได้ถูกการสรรเสริญโดยประชาชน แล้วเรื่องราวก็พัฒนาขึ้นนะครับเมื่อเขาได้พบกับหญิงสาวที่หลงใหลในตัวของเขานั่นก็คือฮาร์ลีย์ควินเซลนะครับหรือฮาร์ลีย์ควินเนี่ยที่เรารู้จักนะครับซึ่งรับบทโดยเลดี้กาก้าในภาคนี้นะครับทอดด์ฟิลิปผู้กำกับที่เคยสร้างปรากฏการณ์ในภาคแรกตั้งใจทำให้มันเป็น musical ดราม่าโดยเพิ่มความลึกซึ้งของตัวละครและเรื่องราวผ่านบทเพลงนะครับแต่ท่าทางมันจะลึก จนล่มปากอ่าวไปเลย
The world needs now.
ฟีนิกซ์ในบทของอาร์เธอร์เฟกนะครับยังคงมอบการแสดงที่ล้ำลึกนะครับแต่ขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถช่วยหนังนะครับในการเล่าเรื่องที่มันยืดยาวแล้วก็ไม่น่าติดตามได้นะฮะแม้ว่าฟีนิกซ์เนี่ยจะให้การแสดงในการเป็นโจ๊กเกอร์เนี่ยที่โดดเด่นนะครับแต่การพยายามทำให้หนังมันเป็น musical เนี่ยแล้วก็เล่าเรื่องราวผ่านบทเพลงต่างๆเนี่ยมันกลับทำออกมาดูไม่ค่อยลงตัวนะฮะ บางฉากรู้สึกเหมือนกับว่าพยายามจะสร้างความเป็นศิลป์มากเกินไปด้วยโดยขาดการดึงดูดให้คนดูอินไปกับเรื่องราวนะครับพูดง่ายๆก็คือตัวหนังเหมือนมันจะเล่าใหญ่โตอ่ะแต่การตีความให้เป็น musical อ่ะมันทำได้แบบเล็กจิ้วเท่านี้ผมว่าถ้ามันจะเป็น musical อ่ะเล่าเหตุการณ์ในคุกอ่ะผมว่าทำระดับเป็นแบบชิคาโก้นะผมว่ามันจะเข้ากับเนื้อเรื่องมากกว่าอย่างน้อยคนก็ได้ความบันเทิง มากกว่าไอ้หนังเรื่องนี้ที่ให้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบไม่สุดนะครับ จนสุดท้ายมันก็เหลือแต่ความพยายามเนะเลดี้กาก้าในบทของลีหรือฮาร์ลีควินเนี่ยแหละ ผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน หลายคนก็คาดหวังว่าเธอจะได้รับบทอะไรที่แบบน่าประทับใจนะ เพราะว่าเธอแสดงเป็นแบบ pop culture ของยุคนี้อย่างฮาร์ลีควินน่ะ เหล่า Little Monster เนี่ยก็พร้อมจะตีตั๋วแล้วก็เข้ามาอวยตัวแม่ของพวกเขาแบบสุดๆไปเลย แต่ก็น่าเสียดายครับที่บทบาทของเธอเหมือนถูกลดทอนความสำคัญลงไปค่อนข้างจะเยอะเลย กลายเป็นเพียงแค่ส่วนเสริมของโจ๊กเกอร์ ไม่ได้มีบทบาทที่ชัดเจนหรือว่าสร้างมิติให้กับตัวละครแต่อย่างใดนะครับ เธอถูกนำมาเสนอเป็นเพียงแค่ตัวเสริม ในขณะที่บทควรจะทำให้ตัวละครตัวนี้มีชีวิตและก็มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์แบบที่เธอเคยเป็นนะ ทำให้บทบาทของฮาร์ลีควินในภาคนี้ดูจืดจางแล้วก็ไม่น่าจดจำ เพลงประกอบหลายเพลงในหนังเนี่ยมาจากยุค ห้าสิบหกสิบ นะครับ และส่วนใหญ่เป็นเพลงเก่าที่หลายคนก็ไม่ค่อยจะรู้จักนะครับ การใช้เพลงเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของบทเนี่ยมันดูไม่ค่อยเข้ากับเรื่องราวของเรื่องเท่าไหร่ แม้จะมีบางเพลงนะครับที่โดดเด่นอยู่นะอย่าง Close to You ของ The Carpenter นะ หรือว่า For Once in My Life ของ Frank Sinatra นะครับผม แต่ก็ไม่สามารถดึงอารมณ์ของเรื่องได้เท่าที่ควร การเล่าเรื่องที่แห้งแล้งและก็จืดชืดหนังภาคนี้ครับเหมือนเป็นการวนลูปของภาคแรกนะครับที่มีเนื้อหายืดยาวและก็ไร้ทิศทางนะครับ ภาคแรกเล่าเรื่องของอาร์เธอร์เฟลกในฐานะคนที่ตกเป็นเหยื่อสังคมนะครับและก็กลายเป็นโจ๊กเกอร์นะ แต่ในภาคนี้กลับไม่มีการต่อยอดหรือลงลึกกับตัวละคร หรือการสร้างความประทับใจที่เป็นภาคต่อที่แท้จริงนะ แต่หนังกลับมานำเสนอตัวละครที่แบบขาดมิติ ขาดความเข้มข้น และขาดความชัดเจนในการเล่าเรื่อง จนทำให้คนดูต้องนั่งคำถามกับตัวเองว่า ตอนนี้กูกำลังดูใครอยู่วะเนี่ย กลับกลายเป็นเพียงแค่เงาของโจ๊กเกอร์จากภาคแรก เท่านั้นเอง
It's okay, baby. Let's give the people what they want.
สรุปแล้วนะครับ Joker Folie à Deux เนี่ยเป็นหนังที่พยายามจะทะเยอทะยานนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรที่มันชัดเจน ไม่มีบทที่สร้างความตราตรึงใจนะครับ ไม่มีเพลงที่ดึงดูดนะครับ ไม่มีการเล่าเรื่องที่จะไปถึงอารมณ์ที่ต้องการนะครับทำให้หนังดูเหมือนจะลอยอยู่กลางทางระหว่างความเป็นดราม่าเข้มข้น หรือว่า musical ที่ทรงพลังนะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะหนังมันพยายามจะทำให้มันโรแมนติกนะแบบโรแมนติกแบบในสถานการณ์ที่ไม่ควรโรแมนติกอ่ะมันไม่ได้ดูซาบซึ้งอ่ะมันดูดูแปลก หนังเรื่องนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นการที่นักแสดงแบกทั้งเรื่องแบบแท้จริงเลย สุดท้ายนะครับมันก็เลยทำให้คนดูรู้สึกสงสัยว่าหนังเรื่องนี้ทำมาเพื่ออะไรสำหรับผมนะครับก็เลยให้หนังเรื่องนี้ไปที่ ห้าเต็มสิบคะแนนนะครับ ให้ความเก่งกาจของนักแสดงนะครับ แล้วก็ให้ในฐานะโจ๊กเกอร์แล้วกัน ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอโทษที่พูดตรงๆนะครับ แต่ในแง่ของภาคต่อที่มีทุนสร้างถึง สองร้อย ล้านเหรียญเนี่ย สองร้อย ล้านเหรียญนะครับ นี่คือความน่าผิดหวังมากๆเลยครับ ที่ไม่อยากให้เกิดกับ ตัวละครอย่างโจ๊กเกอร์ที่เรารักเนี่ยแต่สำหรับใครที่อยากจะไปดูนะครับผมเรื่องนี้นะครับเขาก็ Film for IMAX เนะ ก็มีโอกาสไปดูใน IMAX คุณก็จะได้สัดส่วนที่แบบ เต็มตาเต็มใจนะครับ แล้วเขาก็มีโปสเตอร์ให้ด้วยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู นี่นี่เป็นโปสเตอร์นะครับของ IMAX เห็นไหมโปสเตอร์สวยนะ เออโปสเตอร์สวยนะนี่ฉากขายของเขาเลยก็คือตรงบันไดเนอะ เห็นไหมสวยโปสเตอร์สวยดูดีเลยใช่ละ เออคุณอยากได้โปสเตอร์สวยๆอย่างนี้ก็อย่างที่ผมบอกเพราะว่าหนังเขาถ่ายทำมาเพื่อ IMAX เนี่ยก็ไปดูใน IMAX นะครับส่วนคุณจะชอบหรือไม่ชอบ ก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของคุณแล้วกันนะครับหนังเรื่องนี้อาจจะถูกใจคุณแต่ว่าไม่ได้ถูกใจผมแค่นั้นเองนะครับและสำหรับเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผมก็อย่าลืมติดตามชมกับพี่หมีรีวิวนะครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Sing hallelujah, come on.